นายกเศรษฐาเองขึ้นไปที่ภาคเหนือนะครับไปกราบพระธาตุลำปางหลวงครับแล้วก็สั่งให้ทั้งผู้ว่าททท.รัฐมนตรีประจำสำนักนายกระบุเอาสถานที่ทางศาสนานี้อยู่ในแผนการท่องเที่ยวด้วยครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังวัดพระธาตุลำปางหลวงที่จังหวัดลำปางครับกราบพระประธานในพระอุโบสถแล้วก็กราบนมัสการและสนทนาธรรมกับเจ้าวาดวัดซึ่งก็มีการสั่งให้ผู้ว่าททท.จัดกิจกรรมในจังหวัดลำปางด้วยหากมีกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าลำปางเป็นเส้นทางผ่านนะครับให้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้สอดคล้องกันแล้วก็สั่งให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาทำงานควบคู่กับททท.เพื่อเชื่อมโยงสถานที่สำคัญทางศาสนาให้เป็นสถานที่ในการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ส่วนผลการสำรวจของนิด้าโพลที่ระบุว่าประชาชนไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาท่านนายกยอมรับว่าเรื่องนี้น่าคิดเพราะว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติที่เพิ่งเปิดเผยผลสำรวจไปไม่นานมานี้ตัวเลขออกมามันสวนทางย้อนแย้งกับนิด้าโพลครับแต่ว่าส่วนตัวท่านเองก็ยินดีรับคำติชมนะครับเพราะว่าควรได้ยินไม่ใช่เฉพาะคำชื่นชมครับแต่ว่าควรจะมีเสียงที่มาจากการติด้วย ส่วนมีการถามถึงกรณีของคุณทักษิณชินวัตรไปร่วมงานบวชที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งนักวิชาการมองว่าเรื่องนี้เป็นการปลุกปั่นนั้น นายกเศรษฐามองว่าเป็นลักษณะของความเชื่อของแต่ละคนที่นำเสนอความคิดและวิธีการที่แตกต่างกันไปและคุณทักษิณและก็หลายๆคนที่ออกมาให้ข่าวในช่วงนี้ทุกคนเป็นห่วงบ้านเมืองครับแต่วิธีการพูดหรือว่าการตักเตือนก็มีความแตกต่างกันซึ่งฝ่ายบริหารมีหน้าที่รับฟังอะไรที่เหมาะสมกับบริบทของสถานการณ์ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปพิจารณาและรับไปปฏิบัตินั่นเองครับ